สวัสดีครับทุกคนครับผมอาจารย์ซุปสุภชัยจังฮิริครับผู้การฝ่ายขายและเทคนิคของยังซันหรือ YS นั่นเองครับเรามากกว่าไฟในเฟอร์แล้ววันนี้มาติดตาม EP อีกหนึ่ง EP ครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับไฟ Neon Flex เห็นในมือผมไหมครับว่านี่คือไฟเส้นที่มีซิลิโคนหุ้มและสามารถงอได้ถึง 360 องศา เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เล่าให้ฟังว่าในสเปคของ Neon Flex มันเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับแล้วใช้ประโยชน์อะไรยังไงตามเชิญกันครับ และวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับ Neon Flex ทั้งหมด 5 รูปแบบ ซึ่งในปัจจุบันที่จำหน่ายอยู่แล้วจะเป็นรูปแบบตัวนี้เราเรียกขนาดเขาว่า5คูณ12นะครับแสงออกทางด้านบน งอซ้ายหรืองอขวาได้นะครับอันที่2ครับขนาด 11นะครับ11คูณ21ครับแสงออกด้านบนงอขวาหรืองอซ้ายได้นะครับสเปคที่3ครับขนาด11คูณ11นะครับ11คูณ11มิลแสงออกด้านบนงอขวางอซ้ายได้นะครับและรุ่นที่4 11คูณ11นะครับ11คูณ11แสงออกด้านบนงอขึ้นและงอลงได้นะครับและตัวสุดท้ายครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือ16คูณ16แสงออกด้านบนงอขึ้นและงอลงได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเสียบไฟรีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับสักครู่ครับ เอาละนะครับเราจะมาเริ่มรีวิวกันทีละตัวเลยนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่วันนี้คือบอร์ดไฟที่มีรางมากถึง29แบบครับมีไฟมากถึงกว่า10แบบ และมีเซ็นเซอร์เอาไว้รีวิวให้คุณดูมากกว่า20กว่าแบบนะครับแต่เพียงแค่ว่าผมจะไปรีวิวให้คุณดูโดยที่เอาเซ็นเซอร์ขึ้นมาวางบนนี้ให้ดูนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ ตัวแรกครับ Neon Flex ที่ใช้กันโดยทั่วไปได้รับความนิยมทุกวันนี้ก็คือ5คูณ12 มิลครับ เมื่อเราเสียบไฟครับไฟก็จะออกมาที่ด้านสันที่ผมบอกแล้วและงอ ทางด้านนี้ซ้ายหรือขวาได้นะครับถามว่าทำไมงอด้านนี้ได้เพราะด้านในครับมันเป็นสเปคไฟ 9.6 วัตต์ หรือเม็ดเล็กเม็ดถี่ 9.6 วัตต์นั่นเองนะครับอยู่ด้านในตั้งอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะงอได้ตามแนวของ ไฟเส้น LED นั่นเองนะครับ5คูณ12เซาะร่อง ความกว้างประมาณ4กว่า 5 ลึกสัก10แล้วก็กดลงไปนะครับอันนี้คืออันที่1นะครับ เรามาดูอันที่2ครับ ตัวที่ กว้าง11นะครับกว้าง11สูง21นะครับนี่เราผ่ากันให้เห็นจะๆเลยว่าด้านในมันเป็น LED strip light แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นไฟออกด้านบนงอขวาหรืองอซ้ายก็ได้งอตามเส้นไฟ LED นั่นเองนะครับเรามาเสียบต่อเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวค้างไว้จะได้ให้ทุกคนเห็น หลังจาก5เส้นเลย นะครับมาดูที่2ครับ แสงออกด้านบนครับ 11 มิล ลึก 21 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเซาะร่องเราเซาะประมาณสัก 10 กดลงไปแล้วก็ลึกสักตามเส้นที่เขากำหนดมาเนี่ยครับ อยู่ที่ราวๆสัก 18 ได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องร่องชัวร์ๆเราคุยกันอีกทีนึง เพราะฉะนั้นแสงก็จะออกมาด้านบน งอซ้ายหรืองอขวาได้ เส้นก็จะใหญ่หน่อย เห็นไหมครับ ถ้าเทียบกับตัวเส้น5x12 นะครับ ตัวนี้เรากำลังจะเอาเข้ามาจำหน่ายนะครับ อีก 4 ตัวทั้งหมดเราจะเข้ามาจำหน่ายทีนี้เรามาดูตัวที่ 3 ครับ และตัวที่ 4 ตัวที่ 3 และตัวที่ 4 เขามีขนาด 11 มิลคูณ 11 มิลนะครับ เอาแสงออก ด้านบน แสงออกด้านบน แต่งอซ้ายงอขวานะครับ มันเป็นยังไงเรามาดูกัน นะครับ แสงออกด้านบนนะครับ แสงออกด้านบนครับ แสงออกด้านบนเรามาดูผ่าเห็นไหมครับ แนว LED ก็จะเป็นแนวนี้ เพราะฉะนั้นแสงออกด้านบนครับ แต่เขางอซ้ายและงอขวาได้นะครับ จะไม่งอฝั่งตรงข้ามเพราะ LED strip light เขางอไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น 11คูณ11 งอซ้ายงอขวาได้นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่ 4 บ้าง 11คูณ11 เหมือนกันครับ แสงออกบนแต่งอขึ้นหรืองอลงนะครับ มันเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ เสียบเข้าไปครับ แสงออกด้านบนแต่งอขึ้นและงอลงนะครับ เห็นไหมครับ ดูเทียบกับตัวนี้ครับ อันนี้งอขึ้นงอลง อันนี้งอซ้ายงอขวา นี่คือประโยชน์ของการออกแบบและการ ทำไฟในจุดโค้งนั่นเองนะครับ และก็มาดูตัวสุดท้ายครับ ตัวใหญ่หน่อยก็คือ 16คูณ16 นะครับ ไฟออกด้านบน งอขึ้นหรืองอลงก็ได้นะครับ จุดที่เราต้องการไฟค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ไฟออกด้านบนงอขึ้นหรืองอลงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ LED strip light ของเราทั้งหมดนะครับ 5 รุ่นนะครับ 5 รุ่น ซึ่งอีก 4 รุ่นนี้นะครับกำลังจะเอาเข้ามาจำหน่ายนะครับ ตัวนี้มีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์อีกหนึ่งอุปกรณ์ไฟเส้น LED ที่จะทำให้คุณ ออกแบบและทำงานไฟในเฟอร์ในจุดโค้งได้ออกมาสวยงามนะครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าเป็นประโยชน์และถ้าใครสนใจสินค้าติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางครับ search คำว่านายช่างอุปกรณ์ไฟเฟอร์หรือติดต่อผมได้ทุกช่องทางออนไลน์ หรือทักเข้ามาใน LINE บริษัท YS ก็ได้นะครับทุกช่องทาง แล้วอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ คิดว่าเป็นประโยชน์กับคุณและเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเฟอร์นิเจอร์ built-in แน่นอนนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปสวัสดี